สวัสดีครับ นักศึกษารู้ไหมว่าหลังจากนักศึกษาลงสอบ ICT ไปแล้วนะครับ จะต้องทำอะไรกันต่อไป ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ นักศึกษาจะมาตรวจสอบรายชื่อตรงนี้นะครับ พร้อมกับแสดงบัตรนักศึกษา แล้วก็ นำอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดนะครับ มาฝากที่ตรงนี้ก่อนเข้าห้องสอบ เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ห้องสอบเรียบร้อยนะครับ นั่งรอเจ้าหน้าที่สักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่จะมาแนะนำวิธีการเข้าสู่ระบบสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้านักศึกษาสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าได้คะแนนมากกว่า 48 คะแนนขึ้นไป ถือว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าได้ต่ำกว่านั้นถือว่าตกนะครับ สำหรับนักศึกษาที่สอบไม่ผ่าน สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ที่ evt.ssru.ac.th หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านเพจ Facebook ได้ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และพบเจอกันใหม่นะครับ